นี่แหละ นี่ไก่มินิโคชินนะคะ ไม่แปลกใจเลยทำไมเขาชอบเลี้ยงกัน เพราะมันน่ารักแบบนี้ดูสิ โอ้ยเชื่องจังเลยลูก นี่แบบว่าไม่ค่อยได้ เลี้ยงเอาใจใส่มากนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาดูเขาแต่แบบ โอ้ยดูความเชื่องสิคะ โอ้โห เชื่องจังเลยหนูลูก นี่ โอ้โห สู้ตัวผู้เปล่าเนี่ย สู้จริงๆ มันสู้จริงๆอ่ะ โอ้โหไอตัวนี้ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมเลย น่ารัก ถึงว่าเขาว่ามันน่ารัก เพราะแบบนี้เองนะคะ จับหน่อยสิ ไก่เจ้นะ ไก่เจ้ญี่ปุ่นใช่ไหม โอ้ยเชื่องจังเลยค่ะ ดูดิไอตัวนี้ดิ เกาะหน่อยดิ ไหน อี ไหนเกาะหน่อยสิ อุ้ย เอ้ย อยากเป็นไก่ชนหรือไง ฮะ อยากเป็นไก่ชนหรือไง <laughs> จู้ไหม จู้ไหม เกาะหน่อยสิลูก เกาะแขนหน่อย เชื่องจังเลยค่ะ อือหือ ดีดนะคะ จะดีดไหมอยากเป็นไก่ชนรุ่นมินิไหม ฮะ อยากเป็นไก่ชนรุ่นมินิไหม เดี๋ยวพาเข้าสังเวียนนะคะ <laughs> มาสิ มาจี้ นี่นี่ นี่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  นี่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 ไม่กลัวเลยค่ะ กล้ามาก รุ่นนี้เราจะ เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ดูซิว่ามันจะแพร่ขนาดไหน เดี๋ยวทำกรงใหม่ให้เขาดีๆค่ะ ช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้ มีพวก นิสัยไม่ค่อยดีอยู่แถวนี้ ไว้ใจไม่ได้ดูสิ เดินมันจ้องสิ นางหนูมันนี่ อย่ายุ่งนะ อย่าแม้แต่จะคิดนะ โอ้โหมันไม่กลัวเลยค่ะดูสิ ไอ้ตรงนี้ไม่กลัวเลยอ่ะ ทำไมลูก นี่ขนเรียบนะคะ สีสวยๆ นี่เป็นขนกลับนะคะ นี่ก็ขนกลับ น่าจะเป็นตัวผู้เนี่ย ดื้อขนาดนี้ สู้มือขนาดนี้เนี่ย ตัวนี้ก็เรียบร้อยจังเลย เกาะหน่อยสิ เกาะแขนหน่อย เกาะแขนโชว์เขาหน่อยสิ อ่ะ โชว์เขาหน่อยค่ะ อุ้ย <laughs> นี่ไม่ได้มีเวลาเลี้ยงมากนะคะ แต่ก็ถือว่าเชื่อง ใช้ได้เลย อย่านะ อย่าเข้ามานะ ใช่ไหม โอ้โห ดูสิ ดูสิ นี่เป็นขนกลับนะคะ สองตัว ที่เขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ย ไม่รู้เลย ไม่มีความรู้อะไรกับไก่ที่มากนะคะ รู้แค่ว่าเขาน่ารักแค่นั้นแหละ น่ารัก น่ารักจริงๆอ่ะ ดูสิ น่ารักกว่าไก่แจ้ไทยอีกมั้ง มีขนกลับด้วย โอ้ย ลูกกินข้าวยัง เห็นหน้าไม่ชัดเลย เห็นหน้าพวกหล่อนไม่ชัดเลย กินข้าวซะ โอเค จบการรายงานมินิโคชินนะคะ ดูซิว่า จากหกตัวนี้จะเพิ่มเป็นอีกกี่ตัว ภายในสิ้นปีนี้ น่ารักจังเลย